ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เขมรมีเหวอค่ะนาวิกโยธินจีนติดเขี้ยวเล็บทหารเรือไทยฝึกรบ3มิติงัดยุทธวิธีทหารราบต้านอากาศยานลุยโหดค่ะ เขมรมีเหวอค่ะนาวิกโยธินจีนจัดหนักติดเขี้ยวเล็บทหารเรือไทยฝึกรบ3มิติงัดยุทธวิธีทหารราบต้านอากาศยานลุยโหดในการฝึกผสมบลูสไตร์ 2025 ค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีสำนักข่าวซินหัวรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาว่าพันเอกพิเศษอูเซียนค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมจีนนะคะได้กล่าวว่าการซ้อมรบร่วมทางทะเลระหว่างกองทัพเรือจีนกับไทยครั้งที่ 6 ใช้รหัส Blue Strike 2025 เกิดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของการรับมือกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงทางทะเลค่ะพันเอกพิเศษอูค่ะได้กล่าวบอกว่ามีการใช้เรือ 11 ลำค่ะและก็กองกำลังทางทะเล 2 หน่วยจากทั้ง 2 ประเทศในการซ้อมรบร่วมทางทะเลซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะที่ผ่านมานี่เองนะที่มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนค่ะโดยมีการซ้อมรบในหลากหลายหัวข้ออาทิปฏิบัติการโจมตีทางทะเลร่วมกันการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธการค้นหาและกู้ภัยทางทะเลรวมถึงปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายและปล้นสะดมทางทะเลค่ะซึ่งกองทัพเรือทั้งสองประเทศค่ะมีเป้าหมายยกระดับความร่วมมือและเปลี่ยนประสบการณ์รวมทั้งเสริมสร้างมิตรภาพและความไว้วางใจผ่านการกระชับความร่วมมือในการซ้อมรบร่วมซึ่งพันเอกพิเศษอูได้กล่าวบอกว่าสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะต่อการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคค่ะการฝึกร่วมครั้งนี้เป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญในการดำเนินการตามฉันทามติของกองทัพเรือทั้งสองนะโดยมีจุดมุ่งหมายกระชับความร่วมมือในทางปฏิบัติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินการร่วมกันและมีบทบาทเชิงบวกในการรักษาความมั่นคงทางทะเลของภูมิภาคโดยทหารที่เข้าร่วมจะแบ่งออกเป็นทางทะเลและทางบกมีการฝึกร่วมกันหลายรายการค่ะรวมถึงการตอบโต้ทุ่นระเบิดการโจมตีทางทะเลการค้นหาและช่วยเหลือทางทะเลการยิงด้วยอาวุธขนาดเล็กการต่อสู้และการเอาชีวิตรอดในป่านะรวมถึงการฝึกเนี่ยจะดำเนินไปถึงวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะทาง Facebook คุณวาสนานานุ่วมค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้บอกว่ากองทัพเรือและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะได้ดำเนินการฝึกการปฏิบัติการผสมระดับยุทธวิธีทางเรือและนาวิกโยธินในการฝึกผสมบลูสไตล์ 2025 ระหว่างวันที่ 26 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2568 โดยแบ่งการฝึกออกเป็น 2 ส่วนก็คือการฝึกในท่าค่ะณค่ายหนานถิงและเกาะหนานซานเมืองจ้านเจียงค่ะสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยเป็นการฝึกของกองกำลังทางเรือได้แก่การแลกเปลี่ยนความรู้ของผู้เชี่ยวชาญในสาขาปฏิบัติการทางเรือต่างๆค่ะแล้วก็การแปรรูปกระบวนทางยุทธวิธีการพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันภัยทั้ง 3 มิติและการบรรเทาสาธารณภัยค่ะสำหรับการฝึกของนาวิกโยธินค่ะได้แก่การฝึกยุทธวิธีทหารราบและทหารราบยานเกราะค่ะการป้องกันนิวเคลียร์ชีวเคมีการค้นหาและการต่อต้านวัตถุระเบิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญในการใช้อากาศยานไร้คนขับในการรวบรวมข่าวการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับและการใช้และซ่อมบำรุงรถ VN16 ค่ะส่วนการฝึกในทะเลนะคะบริเวณทะเลเกาะหนานซานเมืองจ้านเจียงค่ะสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยเป็นการฝึกของกองกำลังทางเรือได้แก่การฝึกแปรกระบวนและถ่ายภาพทางยุทธวิธีการฝึกป้องกันภัยผิวน้ำการฝึกกู้ภัยเรือดำน้ำและการฝึกต่อต้านอากาศยานการฝึกค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยการฝึกปราบเรือดำน้ำและการดำน้ำค้นหาและพิสูจน์ทราบวัตถุต้องสงสัยใต้น้ำนั่นเองค่ะสำหรับการฝึกของนาวิกโยธินค่ะได้แก่การฝึกเคลื่อนย้ายกำลังพลสู่ฝั่งในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยทั้งนี้ค่ะการฝึกผสมนี้นับเป็นโอกาสที่ดีของทั้งสองฝ่ายค่ะที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีทางทหารตลอดจนยุทธวิธีใหม่ๆซึ่งกันและกันค่ะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากองทัพเรือของทั้งสองประเทศในอนาคตตลอดจนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนในการปฏิบัติการร่วมกันซึ่งจะช่วยส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาคและภาพลักษณ์ของทั้งสองประเทศในเวทีระหว่างประเทศตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ และก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 กระปุกจากราคาปกติ 1,980 บาท จ่ายเพียง 1,580 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
โจรใต้เหิมเล่นผิดคนแล้วค่ะปาบึ้มใส่รถหุ้มเกราะกลางดึกหลังทหารกลับจากลาดตระเวนพื้นที่เจอโต้กลับเดือดค่ะ โจรใต้เหิมหนักลูบคมทหารแดนใต้ค่ะขว้างระเบิดแสวงเครื่องชนิดไปบอมใส่รถหุ้มเกราะชุดปฏิบัติการที่ 4 กองร้อยทหารราบที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 2 ขณะกำลังเดินทางกลับจากลาดตระเวนพื้นที่เตรียมเจอโต้กลับเดือดค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 2 เมษายน 2568 ค่ะเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเกิดเหตุคนร้ายขว้างระเบิดแสวงเครื่องชนิดไปบอมค่ะใส่รถหุ้มเกราะชุดปฏิบัติการที่ 4 กองร้อยทหารราบที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 2 ขณะกำลังเดินทางกลับจากลาดตระเวนพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านไม้ฝาดค่ะอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสค่ะเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะนี้กำลังพลกลับถึงฐานอย่างปลอดภัยแล้วค่ะอย่างไรก็ตามย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถของเจ้าหน้าที่เกิดเหตุที่บริเวณเชิงสะพานตะลุโบะค่ะหมู่ 1 ตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะจึงได้มีการประสานกำลังเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนะเมื่อไปถึงก็พบเจ้าหน้าที่ที่ประสบภัยค่ะกำลังคุ้มพื้นที่และเตรียมพร้อมในการตั้งรับในกรณีที่มีการจู่โจมของคนร้ายค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้คุมเชิงบริเวณโดยรอบเมื่อพบว่าไม่มีการเคลื่อนไหวของคนร้ายทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำตัวผู้ประสบภัยจากเหตุระเบิดส่งโรงพยาบาลปัตตานีทันทีค่ะจำนวน 9 นายนะโดยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดค่ะมีอาการบาดเจ็บหูอื้อแน่นหน้าอกอาการปลอดภัยค่ะนอกจากนี้ยังมีคนงานก่อสร้างค่ะได้รับบาดเจ็บอีก1รายค่ะทราบชื่อก็คือนายสุเทพอายุ 49 ปีนะถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณลำตัวค่ะอาการปลอดภัยซึ่งจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะพบรถยนต์กระบะหุ้มเกราะของเจ้าหน้าที่ถูกแรงระเบิดทำให้ด้านหน้าได้รับความเสียหายและมีรูจากสะเก็ดระเบิดที่ตัวรถยนต์รอบคันนะคะแต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างสะพานค่ะมีกองดินกองทราย และกรวยนะรวมถึงแท่นปูนต่างๆคนร้ายอาจจะนำระเบิดมาซ่อนไว้เพื่อกดระเบิดซ้ำลูกที่2ค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ปิดกั้นเส้นทางเข้าออกที่เกิดเหตุค่ะเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะจากการสอบสวนทราบว่าเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยนาวิกโยธินสังกัดกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 7 จังหวัดนราธิวาสค่ะได้เดินทางนำรถเกาะล้อยาง 4x4 เฟิร์สวินค่ะเข้าซ่อมบำรุงที่ศูนย์ส่งกำลังบำรุงอโนไทยค่ะค่ายอิงคยุทธบริหารตำบลเบาะทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อซ่อมเสร็จแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 9 นายค่ะได้ขึ้นรถยนต์กระบะหุ้มเกราะเพื่อเดินทางกลับยังหน่วยของตนเองที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะและเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุค่ะก็เป็นเชิงสะพานนะที่มีการก่อสร้างสะพานอยู่ทำให้เหลือเส้นทางเพียงเลนเดียวเท่านั้นค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องชะลอรถคนร้ายจึงฉวยโอกาสกดระเบิดที่นำมาวางไว้ข้างทางทันทีค่ะส่วนสาเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่นั่นเองนะคะโดยพฤติการเนี่ยก็บอกว่ามีการติดตามการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนะตั้งแต่การออกเดินทางมาจากฐานที่จังหวัดนราธิวาสค่ะจึงได้มีการประสานและมีการเตรียมการก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนะโดยคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในกล่องเหล็กมาวางไว้แบบเร่งด่วนค่ะก่อนที่รถของเจ้าหน้าที่จะมาถึงเมื่อรถมาถึงเนี่ยคนร้ายก็ได้กดชนวนระเบิดค่ะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเองค่ะต่อมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคมค่ะหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 44 ค่ะได้รายงานว่ามีเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะลอบวางระเบิดรถกระบะของหน่วยร้อยทหารพรานกองหนุนขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านบางโงยีริงตำบลบือเระอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะซึ่งก็เกิดเหตุที่ช่วงทางโค้งบ้านชะเมา3ต้นค่ะซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตำบลเตราะบอนและตำบลบือเระค่ะแรงระเบิดเนี่ยหวุดหวิดนะเกือบโดนเต็มคันรถค่ะแต่แค่ปะทะเพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะแต่ทำให้ยางรถเนี่ยแตกแล้วก็หน้ารถได้รับความเสียหายเป็นบางส่วนเท่านั้นค่ะซึ่งเชื่อว่าการก่อเหตุนะของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยต้องมีการโต้กลับจากทหารไทยอย่างแน่นอนนะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ